พี่นาย
สวัสดีครับผมเพชรเดชโกลิตะมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ2-3 อาทิตย์ครับ
อันนี้มาเข้าเวรแทน
ครับ
รู้ตัวกี่วัน
ก็ตามตรง มีรายการ24แล้ว
อยู่ที่
อยู่ช่อง 7เนี่ยนะครับครับ
เอาที่นี่แหละก็เลยดึงเรามานี่เลย
ครับ
ก็เลยก็ซ้อมปกติอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่เกียรติเพชรครับ
ตอนนี้มาอยู่เกียรติเพชรแล้วและอยู่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ครับ ก็พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินครับ
วันนี้จะต้องมาเจอหนึ่งสยาม
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้งเนาะ
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ซ้ายฝีมือ
วันนี้มาเจอหนึ่งสยามวางเกมวางแผนไงดี
ก็ วางเกมเดินไปเรื่อย
ก็ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิก็ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ อยู่ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ยอดกุมาร
เป็นไงวันนั้น
ก็ พลาดเสียแชมป์ไปแพ้
แพ้คะแนนไป
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
105
105วันนี้ต่อย109เลยเนาะเพราะ 108
108 ครับ ขึ้นมา 108
ตกลง แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่ 0.6 ครับ
.6 ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
ครับ
มาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ50-60ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องจังหวัดชัยภูมิช่วยเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ผมด้วย
วันนี้พร้อมเอาชนะนะขอโชคดีมากครับ
ครับผม